ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Zone4 Extreme นะครับ วันนี้เราก็มาดู วอประจำวันพุธที่ 25 พฤศ <laughs> พูดผิดวันพุธที่ 25 มิถุนายน 2525 นะครับ ก็ระหว่างแก๊ง Nevertheless กับ Move Forward Forward อะไรสักอย่าง อ่านชื่อผิดก็ขออภัยด้วย ก็แก๊งผีเสื้อกับ MF ละกันชื่อย่อ ก็ 16 คนเท่ากันเลยนะครับคิวสองแก๊งนี้มาดูกันว่าใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป อันนี้เป็นรอบแรกนะครับ รอบ 16 ทีมเลย มาเริ่มกัน ถ้าเกิดว่าไมค์ช็อตผมไมค์ช็อตระหว่างทางผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นอะไรเหมือนกัน พยายามแก้ละ แล้วตรงนี้เรื่อยพยายามอีเปิด อุ้ยเรื่อยซ้ายขวาเหรอ เอาเรื่องนะ อุ้ยแล้วเรื่อยอีสวยมาก อเล็กตรงกลาง แล้วเทียหน้า อุ้ยแล้วอเล็กมาอีเคลียร์ตรงนี้ เทียน่ากับอเล็กมาเล่นบอลแล้วเก็บที่ตีเสาหรือเปล่า แล้วอีใส่คน โอ้โห อีสวยครับเทียน่า แต่ Nevertheless เหมือนจะโดนเจาะลูกแก้วไปก่อนครับ Nevertheless ก็เจาะได้เหมือนกันครับนิดนึง โอเวอร์อีตัดสวยครับตรงกลางแล้ว EX โอเวอร์ก็อีตัดสวยครับ ทายา ใหญ่ตัวแสบเข้ามายก แล้ว ลีอีโดนตรงกลางแล้วอีเปิดเข้ามาครับสวยๆแล้วได้อีเสาหนึ่งทีสวยๆครับสองทีเน้นๆ แล้วหาเหลี่ยมสามทีสี่ทีหรือเปล่า ได้อีสี่ทีแต่ทีที่สี่เหมือนจะไม่ค่อยโดนนะครับ เอาว่ะแล้วข้างล่างก็ได้อีฟรีครับดีดีดีช็อปดีดีช็อป แล้วข้างล่างเหลาแตกหรือเปล่า แล้วยกทิ้งไปได้ครับ เกือบแตกครับข้างล่าง มาดูตรงกลางกันต่อฮะ อุ้ยแล้วฝั่งของ MF นี่ SP เยอะเหมือนกันนะเนี่ยที่ตัวที่ตายไปเนี่ยแล้ววิตามินเสียบยกตรงกลางไม่โดนใครแล้วยายตัวแสบออกมาอีตัดได้สวยครับถือดูด แล้วจัมโบ้วิ่งหลบ ตัดสวยครับ แต่เสียดายตัวของ เทียน่าไม่มีดูดนะครับ ถ้ามีดูดนี่สวยมากเลยอีเมื่อกี้ ลากหัวคมๆก็เก็บไปสอง แล้วชูก้าชูก้าลูนเก็บ ไปสองเหมือนกัน แล้วข้างบน แล้วตรงกลางได้เข้าหรือเปล่าแล้วได้อีเนาะไปหนึ่งทีครับ หายเป็นข้อ แล้วข้างบนนอร่าเหล่าฟรีหรือเปล่า ข้างบนนอร่าเหล่าฟรีอยู่ครับ มีที่ตีเสาด้วยนะนั่นไปเคลียร์หรือเปล่าครับเนเวอร์เตเลส แล้วอเล็กวิ่งชนกับ Universal โอ้โหแล้วอเล็กโดน Q9 ฆ่าไป แล้ววอมเชสปะวอมเชสซี่ปะหรืออะไรสักอย่าง <laughs> แล้วลีก็ฆ่าไป3สวยๆครับ ผัดกันฆ่าครับตอนนี้ ส่วนเรื่องของลูกแก้วเป็นฝั่งของ ผีเสื้อยังได้เปรียบอยู่นะครับ ผีเสื้อจะบุกต่อเนื่องไปทำให้ลูกแก้วข้างล่างแตกได้หรือไม่ครับตอนนี้ แล้วอีสวยครับ ยุดมุดหลบมาหนึ่งทีแล้วยกตรงกลางไปได้หนึ่งตัว แล้วยุดฆ่าไป3ตัวเลยครับสวยมากแล้วดีดีช็อปก็อีตัดอีก2งามๆเลยครับ แล้วดีดีช็อปอีตัดอีกตรงกลางไป2ครับสวยมาก แล้วตรงนี้ โดนตีไปแล้วดีดีช็อปได้เข้าอีกลางๆจ่อๆแบบนี้หนึ่งทีเกือบแตก มีอีกสักทีไหมแล้วโกดอนวิ่งขึ้นข้างบน แล้วเขาดักหมดแล้วโกดอนยิง ข้างบนไปหนึ่งทีเสียดายน่าจะวิ่งเข้ากลางนะครับอีหนึ่งปั้งนี่หายแน่นอน แล้วข้างล่าง จุดกลางเต็นท์ก็พยายามเพิ่มเลือดลูกแก้วครับ อีสวยอีกแล้วครับอเล็กอี3เป็นเรื่อยนะครับ แล้วใหญ่ตัวแสบออกมาอีตัดแต่ไม่โดนใคร แล้วเฟิร์สก็คิวไป2ยุดก็คิวไป3เอ้ยไป2เหมือนกัน แล้วยุดวิ่งขึ้นข้างบนโดนกระโดดเตะ อุ้ยแล้ว EX 001ออกมา E เคลียร์ได้3ตัวครับสวยๆเลย แล้วข้างบนตรงกลางแตกแล้วแล้วข้างบน วิ่งป่วนอยู่ อ่านชื่อใครผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษ แล้วตาลายมากตอนนี้ <laughs> อ่านชื่อไม่ถูกนะ ยายตัวแสบออกมาอีตัดแต่ยังไม่โดนใครฮะ อุ้ยแล้วคิวนายออกมาอีตัดได้3ตัวสวยๆครับตรงกลางแล้วนอร่าวิ่งขึ้นไปข้างบนพร้อมกับที่ตีเสา แล้วแลเฟลเข้ามาตรงกลางแบบนี้อีจอจอหนึ่งทีอีกทีนึงแก้วระเบิดเหมือนกันครับเนเวอร์เตเรสแล้วข้างบนลากหัวคมๆก็เหลาแล้วอีไปหนึ่งทีเหลาฟรีอยู่ จะเคลียร์ยังไงครับ แก้วข้างบนเกือบแตกเหมือนกันครับแล้วยกเลยครับหนึ่งตัว นอร่าโดนคิวไป แล้ว เมกาตอนปะเมกาทอน อ่ะ เอาไฟมาเล่นครับตรงกลาง แล้วตอนนี้ข้างบน EX 001ได้เหลาฟรีแล้วครับกับตีเสาฟรีเรียบร้อยลูกแก้วแตกครับ สามารถทำ2แก้วได้ก่อนครับ MF ตอนนี้ ฝั่งของ ผีเสื้อ ทำ damage ลูกแก้วได้เยอะกว่าก็จริงนะครับแต่เพิ่งแตกไปแก้วเดียวเองนะครับโจทย์ของเขาคือต้องแตก2แก้วนะครับ และข้างล่างก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ เลือดลูกแก้วตอนนี้ แล้ว Q9 SP โคตรเยอะ แล้ว E เปิดเคลียร์ทางมาเรื่อยๆแล้วข้างล่าง ยังไงแล้ว Q9E เคลียร์ไป2แล้ว Q9E จ่อๆข้างล่างแล้วก็โดนเยตัวแสบตายอีกไม่ใช่นี่หว่าโดนหิวอีกแล้วตายครับ แล้วโดนเจาะเสาใหญ่นะครับหายไปล้านกว่าแล้ว ยกตัดตรงกลาง2ตัวแล้ว Universal SP อย่างเยอะ โอ้งานเหนื่อยงานยากนะครับตอนนี้ฝั่งของ Nevertheless บุกขาดตอนนะครับ แล้วสุริน เข้ามาอีหนึ่งที่แล้วก็โดนโดดเตะไป ข้างบนจะแตกแล้วครับขออีกหนึ่งจึก แล้วกอร์ดอน ใช่ปะ กอนดอ แต่เราให้แตกก็ไม่แตกอีกข้างบนจะแตกก็ไม่แตกสักทีนะครับลูกแก้วแล้วข้างล่างเหมือนเหลาฟรีอยู่ดีดีช็อปพยายามเหลาอยู่ แล้ว W ครับเรียบร้อยข้างล่างแตกเปิดเสาใหญ่ได้เหมือนกันครับตอนนี้สามารถทำ damage เสาใหญ่ได้ทั้งคู่แล้วเป็นฝั่งของ Nevertheless ที่ได้3ลูกแก้วก่อนครับถ้าเลือดเสาเท่ากัน Nevertheless จะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ต้องมาดูว่า Nevertheless จะทำ damage ใส่ป้อมใหญ่ได้อีกหรือไม่ แต่ถ้า ฝั่งของ MF สามารถทำ damage ใส่แก้วใหญ่ของ Nevertheless ได้ก็ Nevertheless แพ้ได้เหมือนกันนะครับมันไม่ได้นับว่า2แก้วหรือ3แก้วนะ มันนับ damage เสาใหญ่ด้วยแต่ถ้าเลือด5ล้านเท่ากันนะ Nevertheless จะเป็นฝ่ายชนะอุ้ยแล้วดีดีช็อปวิ่งชนกับ EX 001 SP เต็มไปเลย แล้วทายา Ever E ดักลาเฟลสวยครับแล้ว Q9 วิ่งมาข้างล่างจะเอา3แก้วเหมือนกันครับแต่ยังไม่แตกครับโดนเยตัวแสบตีตัดไปก่อนแล้วนอร่า SP เยอะ E เคลียร์ไป3ตรงกลางอย่างสวย แล้ว E แรกกันอย่างนี้โอ้โหเนี่ยนี้ วิตามิน B10 วิตามิน10ยกสวยครับใช่ปะ อ่านชื่อถูกเปล่าวะ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะเขาชื่ออะไรวะ10 10เนี่ย วิทัน10โอ้โหไม่ใช่วิตามิน <laughs> อ่านชื่อเขาวิตามิน อะไรวะเนี่ย แล้วเทียน่า E ตัดไป2ตรงกลางหูแล้วอเล็กทุบ3สวยมากครับแล้วไปแล้วครับไม่มี SP ก็ไปครับตอนนี้อเล็กป่วนวิ่งชนกับนอร่า SP เต็ม โอ้แบบนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแล้วจานลีเข้ามา E ตรงกลางไปหนึ่งทีแล้วดูดตก2อันมีใครเข้าไปเก็บหรือเปล่า แล้วหิวอีกแล้วยกน้ำผึ้งทิ้งไปแล้วเก็บหรือเปล่าเก็บดูดกลับบ้านคนละอันหรือเปล่าเรียบร้อยเก็บดูดแล้วยกต่อครับลากหัวคมๆโดนยกไป สวยครับหิวอีกแล้วทำได้ดีครับ แล้วไก่ทอดก็เข้ามายกซ้อนไปอีกหนึ่งที่ Nevertheless มาแล้วครับตอนนี้แตก3เหมือนจะแตก3แก้วเท่ากันแล้วนะ ใช่แล้วครับลูกแก้วแตก3แก้วพร้อมกันแล้วลาเฟลจะเข้าตรงกลางโดนยกทิ้งไปก่อน นอร่าอีเคียไปได้ครับวอมเชสก็อีไป3แล้วก็ชื่อเขาอ่านยากมากเลยว่ะวอมชีต วอมชิตชี่ <laughs> อะไรก็ช่างมันเถอะ ขนาดชื่อเขาอันนี้ยังอ่านเป็นวิตามินเลยวิตามิน10โคตรฮา ขนาดอยู่ในกิลเดียวกันนะเนี่ยผมยังอ่านชื่อเขาไม่ถูกเลย Nevertheless อย่าเพิ่งเตะผมออกคิวนะครับถ้าผมอ่านชื่อคนในแก๊งผิดนะฮะ Nevertheless เอาหน่อยเว้ยแล้วโดนทำ damage เสกป้อมใหญ่แล้วครับ Nevertheless ตอนนี้ Nevertheless จะไปเอาคืนได้หรือเปล่า แล้วอเล็กเข้ามาอีเคลียร์ได้2อีตัดได้สวยอยู่นะครับวันนี้อเล็กค่อนข้างอีตัดได้สวย แล้ว กอนดอร์ วิ่งเข้ามาอย่างนี้วิ่งหลบไปหนึ่งจังหวะมุดหลบไปหนึ่งทีแล้วอีไปหนึ่งจึก หายไป600,000 กว่าครับ เลือดเสาหายไปพอๆกันครับตอนนี้สูสีกันมากครับคู่นี้ แล้วทายาโอเวอร์อีไปหนึ่งที่สวย แล้วสุรินไปแล้วครับสุริพร สุริธร โอ้ยแล้วหลบ E ของ EX 001ได้แล้วได้ E จ่อๆหนึ่งที เสียดายเป็นไซเบอร์โคมเขาถ้าเป็นวอลวิหกนี่ แรงแน่นอน แล้วยุทธก็โดน E ไปไม่ตายนะครับแล้ว EX 001ก็โดนยกทิ้ง อุ้ยแล้ว E ตัดสวยครับ แล้วก็ E ตัดสวยเหมือนกันครับยายตัวแสบต่างฝ่ายต่างแลกกัน E ตัดตรงกลาง ชูก้าลูนก็ออกมา E ตัดยืนรอแล้วอเล็กยังไงอเล็กเก็บโดดอเล็ก E เลยหรือเปล่าโอ้โหอเล็กโดน E ก่อนครับเสียดายมากโดนดูด เก็บดูดหรือเปล่าแล้ว Q9 เก็บดูดได้กลับบ้าน อุ้ย แล้วสุริพร เก็บดูดคืนได้หรือเปล่าเก็บดูดคืนไม่ได้ครับน่าเสียดายอยู่ แล้วดีๆช็อปก็มาอีเคียตรงนี้ยังไม่โดนใครโอ้โหแล้วโดนอีสวนกลับไปโดนดูดหมดหลอดเลย แล้วจานลีอีตัดตรงกลางสวยครับ แล้วไก่ทอดโดนทุบโดนทุบหมด แล้ว มิมี่ครับเข้ามาอีตัดเมื่อกี้ หายไปหลายตัวเหมือนกันครับ แล้วนอร่าได้ SP อย่างเยอะ แล้วอเล็กก็โดนอีตัดไป สูสีกันมากครับ ตอนนี้ เลือดป้อมเท่ากันลูกแก้วเท่ากัน อินไซแมนโดนอีไม่สะทกสะท้านเลยครับถือโลกันอีแล้วลาเฟลโดนเคกมาเงกทีนึงหรือเปล่า ตีไม่ได้นะครับ แล้วนอร่าเข้ามาตรงกลางโดนวอร์มเชงอีดักแต่ดักไม่ได้ดักไม่สุด แล้วโดนยกหรือเปล่าแล้วยกจังหวะยกไม่ดีครับ แต่ไม่มีอีแล้วนะครับนอร่าแล้วยังเหลืออีอยู่เดี๋ยวนอร่าได้อีจ่อๆหนึ่งทีหรือเปล่าแล้วน้ำผึ้งก็มาแล้วด้วยน้ำผึ้ง EX001 เข้ามาหมดแล้วโดนไปแล้วครับหนึ่งหลอด โดน3นาทีสุดท้ายแบบนี้ไม่ค่อยดีแล้วครับเหลือเลือด10ล้านแล้วโอ้โห MF เยอะมากเหลาอยู่ตอนนี้ แล้วอเล็กเข้ามาอีเคลียร์ได้สวยครับ4ตัว เอาแล้วครับ งานเข้าแล้วครับตอนนี้เนเวอร์เตเลสจะจัดการยังไงครับ เลือดหายไป5ล้านครับแล้วสุรินพรเลือดเอพีเยอะอย่างนี้จะไปเอาคืนได้หรือเปล่า จะอีเปิดใส่ลากหัวคมๆหรือไม่ยังนะครับ เหมือนจะโดนดาบยกเดินจี้ ดาบยกเดินจี้แล้ววิ่งหนี W ใส่ไหมแล้ว W ใส่ครับ แล้ว SP หมด W ใส่สวนเหมือนกัน เอาสุริพรโดนก็โดดเตะตายไปนะครับเหลือเวลา2นาทีกว่ายังสามารถเอาคืนได้นะครับเนเวอร์เตเลสแต่จะทำได้หรือไม่ ก็อีกเรื่องนึงครับอเล็กอีตัดสวยแล้วครับกับเทียน่า อุ้ย แล้วอินไซแมนกับไมดีมอีเนเวอร์เตเลสหมดดงเลย ตรงกลางครับโล่งเลยเนเวอร์เตเลสตายเยอะมากครับ ดีนะดีดีช็อปยังเหลือ SP อยู่ไว้กันอยู่ ดีดีช็อปก็พยายามอีตัดครับ สวยครับดีดีช็อปทำดี ดีดีช็อปอีเคลียร์ไปสวยครับถ้าไม่มีดีดีช็อปช็อตเนี้ย หนักเลยเหนื่อยเลยเนเวอร์เตเลส แล้วสุริพรยิงไปหนึ่งทียิงไป2ทีสวยมากครับเคลียร์ไป3ตัว แต่ตัวเองก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันนะครับโดนฆ่าไป แล้วจานลีอีไปทีหนึ่งหลบยกไปได้แล้ววิ่งขึ้นข้างบนไปแล้วจะได้อีเสาหรือเปล่าแล้วนอร่าวิ่งดักแล้วอีสวนกันโดนตัวถือดูดสวยครับ คิวหลบหนึ่งทีไหม หลบหนึ่งทีหรือไม่ แล้วอีเลยครับไม่คิว แล้ว W ใส่นอร่าตายไป1นาทีกว่าๆครับ เนเวเตเลสต้องการ damage ครับตอนนี้ เพราะว่าเพิ่มก็ไม่น่าจะทันแล้วปะ1นาทีเนี่ยโอ้โหแล้ว MF เขามายังไงต้องโถมแล้วเปล่าเนเวเตเลส1นาทีสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับ โถมเลยหรือเปล่า 50 วิครับฮิวเลือดขึ้นได้มาได้4หลอดแล้วครับ ถ้าทำ damage ได้หลอดหนึ่งก็สูสีอยู่นะ เอาหน่อยครับ เอาหน่อย 12 ล้านแล้วครับ แล้วตรงกลางมากันเยอะมากแล้วอีเคลียร์ไปหนึ่งแล้วทาย่าก็อีสวยครับ ทาย่าโดนตีไป เนี่ยข้างบน <laughs> เพิ่มเลือดอยู่ แต่เพิ่มเลือดมันไม่ทันนะดิ30 วิต้องทำ damage หน่อยเว้ย แล้วจานลีวิ่งข้างล่างเนียนๆแล้วลาเฟลวิ่งโอ้โหแล้วลากหัวคมๆมาอีดักก่อนอีก เพิ่มมันเพิ่มไม่ทันต้องทำ damage แล้ว15 วิ ไม่น่าทันหรือเปล่าครับช็อตนี้10 วิสุดท้าย โอ้โหแล้วอุ้ย โอ้โหเดี๋ยวนี้เตเลสเลือดน้อยกว่านิดนึง แล้วใครเป็นคนชนะ ชนะเฉือนชนะกันนิดเดียวนะครับ เกือบแล้วครับเกือบแล้ว เป็น Move Forward ชนะไปในรอบนี้นะครับ